เขาจะออกแบบเมืองเพื่อที่จะให้คนกลุ่มเหล่านี้เนี่ยได้มาใช้พื้นที่สาธารณะในขณะที่ในของประเทศไทยเราจะเห็นภาพใช่ไหมครับว่าหลายๆครั้งเนี่ยผู้สูงอายุมักจะเลือกที่จะอยู่กับบ้านมากกว่าที่จะออกไปใช้ชีวิตนอกบ้านเพราะว่าการออกไปใช้ชีวิตนอกบ้านเนี่ยต้องประสบปัญหาความยากลำบากต่างๆนะครับ ในส่วนสุดท้ายของ SDGs นะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้สูงอายุคือการออกแบบเมืองที่ดีนะครับการออกแบบเมืองที่ดีเวลาเราพูดถึงในเรื่องของ SDGs หรือว่าการพัฒนาอย่างยั่งยืนเนี่ยบางครั้งเราจะนึกถึงแต่เฉพาะในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับนึกถึงเฉพาะในเรื่องของ การจราจรไม่ติดขัดนึกถึงในเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับแต่จริงๆแล้วการออกแบบเมืองที่ดีในเรื่องของ SDGs เนี่ยยังรวมถึงการออกแบบเมืองเพื่อคนทุกคนด้วยนะครับ ตัวอย่างเช่นอะไรนะครับ เช่นการมีทางลาดนะครับ การมี universal design ให้กับคนทุกกลุ่มวัยนะครับ ให้กลุ่มเปราะบางต่างๆไม่ว่าจะเป็นเด็ก เยาวชนนะครับ ผู้พิการรวมถึงผู้สูงอายุเนี่ยสามารถใช้เมืองได้อย่างเต็มที่นะครับ สามารถออกจากบ้านได้นะครับ สามารถช่วยเหลือตนเองได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งหลาย ๆ เมืองในประเทศที่มีการพัฒนาเศรษฐกิจค่อนข้างสูงเราจะเห็นนะครับว่าเขาจะออกแบบเมืองเพื่อที่จะให้คนกลุ่มเหล่านี้เนี่ยได้มาใช้พื้นที่สาธารณะได้ออกจากบ้านนะครับ ในขณะที่ในของประเทศไทยเราจะเห็นภาพใช่ไหมครับว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยผู้สูงอายุมักจะเลือกที่จะอยู่กับบ้าน มากกว่าที่จะออกไปใช้ชีวิตนอกบ้าน เพราะว่าการออกไปใช้ชีวิตนอกบ้านเนี่ยต้องประสบปัญหาความยากลำบากต่าง ๆ นะครับ ทั้งหมดที่กล่าวมานี่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบประกันสุขภาพ ระบบสาธารณสุขต่าง ๆ ที่ดีนะครับผมในเรื่องของเศรษฐกิจและการแก้ปัญหาความยากจนนะครับ การจัดการเมืองที่ดีนะครับผมการมีส่วนร่วมต่างๆ รวมถึงความเท่าเทียมด้วยเนี่ยนะครับอาจจะดูไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้สูงอายุโดยตรงนะครับใน SDGs นะครับอย่างไรก็ตามนะครับผมเราพยายามชี้ให้เห็นนะครับว่าเป้าหมายเหล่านี้เนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับผม ประเด็นเรื่องผู้สูงอายุในการพัฒนาอย่างยั่งยืนเนี่ยเป็นหนึ่งในประเด็นที่สำคัญนะครับแล้วก็แสดงให้เห็นนะครับว่าโลกใบนี้เนี่ยเริ่มตระหนักถึงปัญหาเรื่องของผู้สูงอายุนะครับผมและประเทศไทยเองเนี่ยก็รับเอาแนวความคิดเหล่านี้มา และมีการประกาศนะครับให้เรื่องของผู้สูงวัยหรือว่าผู้สูงอายุเนี่ยเป็นหนึ่งในวาระของชาตินะครับผมตั้งแต่ปี 2561 เป็นต้นมานะครับมีการจัดตั้งหน่วยงานขึ้นมาเพื่อจะดูแลเรื่องของผู้สูงอายุนะครับ นอกจากนั้นนะครับผมยังมีสวัสดิการต่างๆที่เตรียมให้กับผู้สูงอายุมากมายนะครับผมเช่น เรื่องของการลดราคาค่าบริการต่างๆนะครับผมการให้เบี้ยผู้สูงอายุนะครับผมรวมถึงการมีการจัดการสวัสดิการต่างๆให้นะครับบางครั้งเนี่ยเมื่อผู้สูงอายุไปเที่ยวหรือไปพักผ่อนต่างๆเนี่ยก็ได้รับการเว้นค่าใช้จ่ายนะครับอย่างไรก็ตามนะครับผมในกรณีของประเทศไทยเนี่ยเรายังคงมุ่งเน้นในส่วนของเรื่องของรายได้ของผู้สูงอายุนะครับที่มีการ support นะครับผมแล้วก็เรื่องของนันทนาการต่างๆนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยในต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะในประเทศที่มี ผู้สูงอายุจำนวนมากเช่นประเทศญี่ปุ่นหรือว่ายุโรปตะวันตกนะครับผมเขามีนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาเพื่อที่จะดูแลผู้สูงอายุจำนวนมากนะครับผมเช่นนะครับผมในส่วนของการดูแลเนี่ยนะครับหลายๆชุมชนในประเทศญี่ปุ่นนะครับมีการดูแลผู้สูงอายุด้วยตัวเองนะครับคือรัฐบาลเนี่ยไม่ได้เข้ามาดูแลจัดการแล้วนะครับแต่เลือกที่จะให้เงินสนับสนุนกลุ่ม NPO นะครับหรือว่าองค์กรเอกชนเนี่ยในการดูแลจัดการผู้สูงอายุนะครับแทนที่รัฐบาลจะต้องมาดูแลนะครับผมซึ่งหลายๆ ครั้งเนี่ยเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับเหมาะกับที่ใช้คนในชุมชนบริหารจัดการกันเองมากกว่าเนี่ยรัฐบาลเขาจะออกเงินสนับสนุนนะครับซึ่งประเทศไทยก็มีเช่นเดียวกันนะครับเช่นการให้ในส่วนของอบทนะครับอบจเทศบาลต่างๆเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแล ซึ่งเราคงจะได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นในอนาคตนะครับ นอกจากนี้นะครับในส่วนของการมีส่วนร่วมของชุมชนนะครับผมในส่วนของประเทศญี่ปุ่นนะครับผมก็เลือกที่จะใช้ให้ชุมชนเข้ามาจัดการดูแลนะครับเพื่อที่จะให้สร้างความร่วมมือแล้วก็สร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับประเด็นเรื่องผู้สูงอายุนะครับซึ่งอันนี้อาจจะแตกต่างจากประเทศไทยบ้างนะที่เราเลือกจะให้ส่วนท้องถิ่นเข้ามาดูแลมากกว่าที่จะให้ชุมชนเข้ามาร่วมมือกันจัดการดูแลนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราจะเห็นงานพัฒนาบางส่วนเริ่มใช้ชุมชนเข้ามาดูแลจัดการผู้สูงอายุเช่นเดียวกันนะครับ